Arkham Horror The Card Game คู่มือเนื้อเรื่องค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่ง เหล่ากูลที่หิวกระหาย วันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน พศ สองสี่หกแปด เมืองอาร์คัม รัฐแมสซาชูเซตส์ มันเป็นช่วงสิ้นสุดฤดูร้อนที่ยาวนานและร้อนผิดปกติ เป็นสัญญาณแรกของฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังย่างเข้ามา แต่ความร้อนแรงยังคงมีอยู่ ความเงียบ ความโกรธ ค่อยๆก่อตัวเข้าครอบงำเมือง ผู้คนบันดาลโทสะได้ง่าย และเพียงแค่เฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีรายงานถึงชาวเมืองจำนวนมากมายที่ออกมาโวยวายใส่กันอย่างรุนแรง เกินกว่าจะเป็นเพียงความเข้าใจผิดง่ายๆ และในตอนนี้สายโทรศัพท์จากเจมส์แฮงเกอร์สันก็ดังขึ้น เขาอ้างว่าได้พบศพที่ร่างกายฉีกขาดในยุ้งฉางของเขา หากจะโทษสภาพอากาศก็ออกจะง่ายเกินไป มันมีบางสิ่งที่ผิดปกติในเมืองนี้ และใช่ว่าหมอดูแก่ๆคนนี้จะสามารถทำให้เรื่องพวกนี้หยุดลงได้ ลางสังหรณ์ของฉันบอกว่าอีกไม่นานนักสืบกลุ่มหนึ่งจะได้รับรู้เหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ในไม่ช้า และจะตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง ฉันเฝ้ามองความเป็นไปของพวกเขา แต่ฉันคงจะหมดลมหายใจไปเสียก่อน ค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่งเป็นเนื้อเรื่องสำหรับ Arkham Horror การ์ดเกมสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงสี่ คน ประกอบด้วยเรื่องราวต่างๆ ดังนี้ การชุมนุม มารยายามค่ำคืน ผู้หิวกระหายจากนรก การ์ดที่ใช้ในแต่ละเรื่องราวมีอยู่ใน Arkham Horror The Card Game กล่องหลัก เมื่อเล่นไปตามเนื้อเรื่องผู้เล่นจะพบเรื่องราวตามลำดับ โดยผลจากการกระทำและการตัดสินใจจะส่งผลเนื้อเรื่องต่อไป นอกจากนี้ เมื่อผู้เล่นดำเนินเรื่องราวไปก็จะได้รับค่าประสบการณ์ ซึ่งสามารถใช้ซื้อการ์ดใหม่หรืออัปเกรดการ์ดที่มีอยู่ได้ การจัดเตรียมเนื้อเรื่อง เพื่อเตรียมการเล่นเนื้อเรื่องค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่ง ให้จัดเตรียมดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกนักสืบ ผู้เล่นเลือกนักสืบที่แตกต่างกันเพื่อเล่นและบันทึกลงในแฟ้มเนื้อเรื่อง สอง นักสืบแต่ละคนจัดกองการ์ดของตัวเอง กฎแบบเต็มของการจัดกองการ์ดดูได้ในหน้า แปด ของคู่มืออ้างอิงกฎ สาม เลือกระดับความยาก มีระดับความยาก สี่ แบบให้เลือกเล่นใน Arkham Horror หรือการ์ดเกม ง่าย ปกติ ยาก และระดับผู้เชี่ยวชาญ ผู้เล่นเลือกตัดสินใจเลือกระดับตามความเหมาะสมและระยะเวลาของกลุ่มผู้เล่น สี่ จัดถุงสุ่ม Chaos Token ตามเนื้อเรื่อง ใส่ Chaos Token ลงในถุงตามระดับความยากที่ต้องการเล่น อันที่ไม่ใช้ให้นำออกไปเก็บ ง่าย ฉันต้องการรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ใส่ไปตาม นั้นนะ ปกติฉันต้องการความท้าทาย บวกหนึ่งก็จะเหลือแค่อันเดียว แล้วก็จะเริ่มมีบวกลบสามและลบสี่เพิ่มขึ้นมา ยาก ฉันอยากรู้ว่าฝันร้ายเป็นอย่างไร ตอนนี้จะไม่มีบวกแล้ว แล้วก็จะมีลบสี่ลบห้าเพิ่มขึ้นมา ระดับผู้เชี่ยวชาญ ฉันต้องการ Arkham Horror ตอนนี้ศูนย์มีอยู่แค่อันเดียว แล้วก็จะมีลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบแปด ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเตรียมการเล่นเนื้อเรื่องส่วนที่หนึ่ง การชุมนุม แฟ้มเนื้อเรื่อง แฟ้มเนื้อเรื่องบนปกหลังของหนังสือเล่มนี้ ใช้เพื่อติดตามความคืบหน้าและความเป็นไปของเนื้อเรื่อง ที่ในตอนท้ายของแต่ละเรื่องราว ผู้เล่นต้องบันทึกผลลัพธ์ของตน โดยจดข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดลงในแฟ้มเนื้อเรื่อง ซึ่งรวมถึงค่าประสบการณ์ที่นักสืบได้รับ ระดับการบาดเจ็บของนักสืบแต่ละคน การ์ดที่ได้จากเนื้อเรื่อง หรือการ์ด weakness ที่นักสืบแต่ละคนได้รับมา และนักสืบที่เสียชีวิตหรือเสียสติ ระหว่างดำเนินเรื่องราว ผู้เล่นจะได้รับคำสั่งให้บันทึกข้อความสำคัญหรือรายละเอียดบางอย่างลงในแฟ้มเนื้อเรื่อง ภายใต้หัวข้อบันทึกเนื้อเรื่อง บันทึกเหล่านี้จะถูกอ้างอิงในสถานการณ์ต่อมา ทำให้สามารถตัดสินใจจากสถานการณ์หนึ่งไปยังสถานการณ์ต่อไปได้ หากผู้เล่นได้รับคำสั่งให้ขีดฆ่าหนึ่งในบันทึกเหล่านี้ บันทึกที่ถูกขีดฆ่าไปแล้วจะถูกละเว้นสำหรับเนื้อเรื่องส่วนที่เหลือ ส่วนที่หนึ่ง การชุมนุม คุณและคู่หูได้สืบสวนเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองอาคัมรัฐเมสซาชูเซตส์บ้านเกิดของคุณ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวเมืองหลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อเร็วๆนี้ศพของพวกเขาได้ปรากฏขึ้นในป่าโดยถูกฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณและถูกกัดกินไปครึ่งตัว ตำรวจและหนังสือพิมพ์ระบุว่าเป็นเพราะสัตว์ป่า แต่คุณเชื่อว่ายังมีบางอย่างเกิดขึ้น คุณมารวมตัวกันที่บ้านของผู้นำการสืบสวนเพื่อหารือเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเหล่านี้ เตรียมการ จะเตรียมการ์ดทั้งหมดจากชุดการ์ดเผชิญหน้าต่อไปนี้ The Gathering Rat Goon Striking Fear Ancient Evil และ Chilling Cold ชุดการ์ดดังกล่าวจะระบุด้วยสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ จากตรงนี้หยิบการ์ดจากในกล่องเรียง ตามลำดับก็จะมีรูปคบเพลิง แล้วก็หยิบการ์ดที่มีรูปคบเพลิงมา แล้วก็รูปหนู แล้วก็หยิบการ์ดที่มีรูปหนูมาสังเกตจากสัญลักษณ์ตรงนี้ มันจะเป็นรูปเหมือนกัน รูปกูล แล้วก็รูปเครื่องหมายนี้ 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 จากนั้นนำการ์ดห้องค้นคว้า มาวางไว้เพื่อเล่น ก็จะเป็นอันนี้ห้อง Study และนำการ์ดพื้นที่อื่นๆไว้ด้านข้าง ยังไม่ใช้ โดยนักสืบแต่ละคนเริ่มต้นที่ห้องค้นคว้า ตรงนี้การ์ดอื่นๆที่ยังไม่ใช้ก็เอามาตั้งรอไว้ก่อน ด้านข้าง นำการ์ดนักบวชกูลและริต้าแชนเลอร์วางไว้ด้านข้าง ยังไม่ได้ใช้ การ์ดสองใบนี้ก็เอาวางไว้ด้านข้างเหมือนกัน ยังไม่ได้ใช้ สับการ์ดที่เหลือของการ์ดเผชิญหน้าจากหัวข้อก่อนหน้าเพื่อสร้างกองการ์ดเผชิญหน้า ก็คือการ์ดเมื่อกี้ที่มันมีรูปคบเพลิงรูปหนูรูป กูลรูป ขีดขีดกลมๆสี่สามเหลี่ยมเนี่ยก็เอามาก็มาสับสับสับให้แตก จากนั้นก็จะเริ่มเล่นได้ โดยตัวละครของเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ห้อง Study ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเรื่อง ระดับความยากง่าย มันจะมีการ์ดประจำของ เนื้อเรื่องด้วย อย่าง Gathering นี้ ก็จะมีระดับความยากง่ายก็คือมี ง่าย ปกติ แล้วก็ ยาก แล้วก็ระดับผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่ในถุงโทเค็นนั้น มันก็จะ ให้ความหมายที่แตกต่างกันไป ถ้าเกิดเล่นแบบง่ายและแบบปกตินั้น รูปหัวกะโหลก ก็จะเป็นแบบหนึ่ง ถ้ารูป หมวกผ้าคลุมก็เป็นแบบหนึ่ง รูปแท็บเล็ตก็เป็นแบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ ยากแล้วก็แบบผู้เชี่ยวชาญนั้นมันก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งจะยากขึ้น ต่อไปก็เริ่มเล่นได้เลย หลังจากที่จัดเรียง ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้จะจำลองเล่นสองคนก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะตั้งเป็น Agenda ก็เป็นแผนการ หนึ่ง เอ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฉาก X ก็เป็น หนึ่ง เอ เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เริ่มต้น ในตอนนี้เราสมมุติว่าจะเล่นเป็น เวนดี้ กับโรแลนด์เนาะ ก็ เริ่มต้นก็คือ ตัวละครหนึ่งอ่ะ มันจะมีเด็กของตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็จัดได้รายละเอียดก็ ค่อยว่ากัน <laughs> สมมุติว่ารู้เรื่องกันแล้วก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบ ใบ จากนั้นเราก็ใส่ อาวุธประจำตัว แล้วก็ weakness ประจำตัว ของตัวละครนั้นๆ ใส่ลงไปแล้วก็สับ และอีกอันนึงก็คือ Basic Weakness ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายเลย อันเนี้ยก็สุ่ม แล้วก็เอามาใส่ในกองด้วย แล้วก็สับ จากนั้น โรแลนก็จะทำเหมือนกัน อ่ะ สมมติโรแลน สมมุติว่าโรแลนทำแล้วเนาะ ก็เอา อ่ะ สมมุติโรแลนทำแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาการ์ดทั้งหมดเนี่ยครับ เปิดมาคนละห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หากเปิดได้ Weakness สมมุติ สมมุติว่าเปิดได้ Weakness เดี๋ยวนะ หาก่อน สมมุติว่าเราเปิดได้ Weakness เขาจะอ่าเป็นการแก้มือหรือภาษาในเกมเขาจะใช้คำว่า Mulligan ก็คือว่า Weakness อะเราจะเอาออกคว่ำไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะจั่วใบใหม่มาหนึ่งใบ แล้วทีนี้เราก็ยังสามารถแก้มือได้อีก คือถ้าเกิดในห้าใบเนี้ยครับ เราไม่ชอบ สมมุติว่าอ่ะผมไม่ชอบสามใบเนี้ย ผมก็เอาสามใบเนี้ยคว่ำไป แล้วก็จั่วใหม่สามใบ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ได้ Weakness ใหม่แล้วก็จั่วใหม่นะ เนี่ยก็คือได้ครบห้าใบแล้วตอนนี้ ซึ่งห้าใบเนี้ยตอนนี้ไม่สามารถที่จะแก้มือได้แล้ว เราก็ต้องใช้ห้าใบนี้เล่นแล้ว ส่วนการ์ดที่เราไม่ใช้เมื่อตะกี้ครับ ก็เอาเข้ากองแล้วก็สับใหม่ โรแลนก็ทำเหมือนกัน ก็คือจั่วมาห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ได้ Weakness ได้ Weakness ก็คว่ำไว้ แล้วก็จั่วไปใหม่ แล้วก็ดูดูดู สมมุติว่า อ้าว ไอ้นี้ก็ Weakness นี่หว่า ก็ไม่เอา ก็ใบใหม่ อ่ะ สมมุติว่าโรแลนไม่เปลี่ยนละกัน ก็ตามนี้เลย ก็จะได้ ส่วนอันนี้ก็เอาสับกลับเข้าไปในกอง ตั้งอยู่กองจั่วเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะได้ อ้าว ต้องแจกทรัพยากรด้วย แจกทรัพยากรคนละห้าชิ้น จากนั้นก็ผู้นำการสืบสวนก็อ่านแผนการ หนึ่ง เอ เมื่ออ่านจบก็มาอ่านฉาก หนึ่ง เอ จากนั้นก็มาอ่านสถานที่เริ่มต้น เมื่ออ่านสถานที่เริ่มต้นเสร็จก็พลิก เมื่อพลิกเสร็จเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเลขสองตรงนี้ก็จะเป็นค่าซ่อนเร้น ส่วนตรงนี้สอง เราก็จะมีรูปนักสืบ ก็หมายความว่าบริเวณตรงนี้ครับจะมีเบาะแสซ่อนอยู่ตามจำนวนผู้เล่นคูณสอง ในกรณีนี้เล่นกันสองคนก็คือสองคูณสองเป็นสี่ ก็จะมีเบาะแสสี่อัน แล้วตัวละครของเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ จากนั้นก็เล่นไปตาม step ซึ่งก็จะมีลำดับการเล่น ดังนี้ ก็อันแรกก็คือ Method Phase ก็จะข้ามในรอบแรก ซึ่งถ้าเข้า Method Phase ก็จะต้องวาง doom หนึ่ง doom บนเรื่องราว บนแผนการใช่ไหม บน Agenda แล้วก็ถ้า Agenda ดำเนินต่อไปถ้าลูกถ้า doom ครบจำนวน ครบจำนวนก็คือตามนี้ เช่นในตรงนี้มันจะบอกว่าสามมองเห็นไหมเนี่ย เนี่ย สาม ถ้า doom ครบสาม เราก็จะพลิกการ์ดใบนี้ปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็อ่านเนื้อเรื่องต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในกรณีนี้นี่จะไม่ spoil เนาะ อ่ะ ต่อไป มันจะมีการ์ดเผชิญหน้า ก็คือ Encounter Deck ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะบอกไว้ก่อนแล้ว เนี่ยมันจะเป็นกองนี้ รู้สึกที่จะเต็มไปหมดเลยขอวางตรงนี้แล้วกัน แต่ว่าอันเนี้ย รอบแรกเราจะไม่ทำไง อ่า หลังจากนั้นก็จะเป็นเฟสนักสืบก็คือเริ่มต้นนักสืบก็รอบของนักสืบแต่ละคนจะมีสาม action สาม action ก็ทำอะไรได้บ้างก็ตามนี้เลย นักสืบแต่ละคนทำได้สาม action ในระหว่างรอบซึ่งมี action ต่างๆดังนี้ จั่วหนึ่งการ์ดหรือรับหนึ่งทรัพยากรก็ขอจั่วการ์ดของตัวเองหนึ่งใบ หรือว่าขอหนึ่งทรัพยากรก็คิดเป็นหนึ่ง action เล่นการ์ดอีเวนต์หรือ asset จากบนมือ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่ง action เหมือนกัน แล้วก็จะมีการ์ดที่เขียนว่าทันทีหรือว่า fast ก็ไม่ต้องเสีย action ใช้ความสามารถลูกศรจากบนการ์ด ไอ้ลูกศรนั้นก็คือเป็นการเสียหนึ่ง action เคลื่อนที่ก็เป็น action เหมือนกันไปยังพื้นที่ที่ติดกัน หรือค้นหาก็เป็น action เหมือนกันในพื้นที่ที่คุณอยู่ โจมตีหรือปะทะศัตรูในพื้นที่ที่คุณอยู่ โจมตีก็คือโจมตีศัตรูที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ปะทะก็คือเข้า engage หลบหลีก ศัตรูที่ปะทะกับคุณอยู่หลบหลีกก็เป็น action เหมือนกัน ส่วนรูปสายฟ้า หรือว่ารูปไอ้เครื่องหมายลูกศรหมุนวนตรงนั้นก็ความสามารถเหล่านี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็ก็ไม่เสีย action เมื่อใช้งาน แต่ว่ามันก็จะทำเป็นอะไรนะเขาเรียกทำตามเงื่อนไขของมันอ่าถ้าคุณปะทะกับศัตรูอยู่ ถ้าเลือกใช้ action นอกเหนือจากโจมตีหลบหลีกหรือเจรจาศัตรูแต่ละตัวที่ปะทะกับคุณจะโจมตีคุณแบบฉวยโอกาส ก็คือถ้าเกิดเราโดนศัตรู engage อยู่ใช่ไหมเราไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่โจมตีหลบหลีกหรือเจรจาก็จะถูกศัตรูตี fear ว่ากันง่ายๆอ่ะทีนี้กลับมาดูอะไรนะลำดับการเล่นต่อเอาเมื่อจบ phase นักสืบก็จะเป็น phase ศัตรู phase ศัตรูศัตรูที่มีความสามารถตามล่า hunter จะเคลื่อนที่หานักสืบที่อยู่ใกล้ที่สุด ศัตรูแต่ละตัวที่ปะทะอยู่จะโจมตี ก็ศัตรูที่ engage อยู่ก็จะโจมตีนักสืบ จากนั้นก็จะเป็น phase upkeep upkeep phase ก็ reset action ก็พลิก mini card ตัวละครก็ การ์ดที่ตะแคงอยู่ก็จะกลับมาพร้อมสู้พร้อมใช้ นักสืบจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นจะได้หนึ่งทรัพยากร แล้วก็ตรวจดูว่าการ์ดในมือ มีเกินแปดใบหรือเปล่า ถ้าเกินก็ต้องทิ้งให้เหลือแปดใบ จากนั้นก็จะกลับมาเข้า Mythos phase ก็วาง Doom แล้วถ้าเกิด Doom ครบก็ดำเนินเรื่องราวต่อ แล้วก็นักสืบก็จั่ว Encounter Card คนละใบ เริ่มโดยผู้นำการสืบสวน ก็เล่นวนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ หลักๆของเกมนี้ก็จะทำตามเนื้อเรื่องนะครับ เราก็เฟสการเล่นมันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ แต่ว่าเงื่อนไขบนการ์ดหลายๆใบ เวลาเล่นครั้งแรกก็อาจจะงงๆบ้าง ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปจะมาดูว่าเล่นฉากแรกจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ